การใช้เวลาเรียนในห้องเรียนของเด็กไทยจำนวน เจ็ด คาบเรียนหรือประมาณ แปด ชั่วโมงต่อวัน ท่ามกลางเนื้อหาที่อัดแน่นถึง แปด กลุ่มสาขาวิชา ทำให้เด็กปัจจุบันต้องเรียนหนัก และด้วยการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา อาจารย์คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แสดงความคิดเห็นว่าการลดเวลาเรียนเป็นเรื่องที่เห็นด้วยและจำเป็น แต่ที่ไม่สามารถลดเวลาเรียนลงได้ เพราะเป็นไปตามกฎหมาย และหลักสูตรที่ใช้อยู่หนักเกินไปและเมื่อมาดูที่หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ได้ใช้มาเป็นระยะเวลานานไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี เนื้อหาในหลักสูตรล้าสมัยไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ อีกทั้งเนื้อหายังซ้ำซ้อน ตัวบ่งชี้มากจนนำไปสู่การเชื่อมโยงเนื้อหาสาระเป็นหลัก จึงทำให้ครูให้ความสำคัญกับมาตรฐานและตัวบ่งชี้มากกว่าคุณลักษณะของเด็ก
เหตุผลที่สำคัญนะหนึ่ง เวลาเรียนเราเยอะ
ค่ะ
ถูกไหมครับเนื้อหามันล้าสมัย ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีความซ้ำซ้อน ถูกไหมครับแล้วเรียนเนี่ยมันเด็กมันจะปฏิเสธ ระบบอาชีวะระบบลงลงมือการทำงานแต่เด็กมันจะแข่งขัน แล้วก็เรียนต่อศึกษาต่อ ถูกไหมครับแล้วครูเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะยัดเยียดเนื้อหา เน้นเรื่องมาตรฐานกับเน้นเรื่อง เรื่องของของตัวบ่งชี้แต่ไม่ได้เน้นเรื่องคุณลักษณะ
อาจารย์สมพงษ์ได้ให้ข้อเสนอเกี่ยวกับการปรับหลักสูตรให้เหมาะสมกับบริบทเมืองไทย ว่าต้องลดเนื้อหาและเวลาเรียนให้น้อยลง ไม่เกิน แปดร้อย ชั่วโมงต่อปี กลุ่มสาระการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นหลัก โดยแบ่งการเรียนรู้กับกิจกรรมเป็น หกสิบต่อสี่สิบ และให้ส่งเสริมการศึกษาแบบโครงงาน สำหรับหลักสูตรที่ดีอาจารย์สมพงษ์เสนอว่าควรลดเวลาเรียนเหลือเพียงครึ่งวัน และทำกิจกรรมครึ่งวัน มีเนื้อหาสาระเพียง ห้า กลุ่มสาระวิชา ได้แก่กลุ่มทักษะเครื่องมือการเรียน เช่นวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ กลุ่มสัมมาอาชีพ กลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลุ่มคุณธรรมจริยธรรม โดยมีการเพิ่มวิชาประวัติศาสตร์ ปรับเป็นประวัติศาสตร์เชิงสารคดี วิชาหน้าที่พลเมือง ที่ไม่เพียงแค่เรียนตามเนื้อหาที่เรียนเท่านั้น แต่ต้องฝึกให้มีการปฏิบัติจริง วิชากฎหมายที่ต้องนำกฎหมายที่เด็กควรรู้ กฎหมายสิทธิเด็ก การคุ้มครอง การละเมิด มาปรับให้เด็กเข้าใจง่าย
แต่ผมอยากให้กระทรวงศึกษาเอาจริงเรื่องพวกนี้ เพราะเรากำลังบอกคำสำคัญคำหนึ่งนะเราจะปฏิรูปการเรียนรู้อะ การปฏิรูปการเรียนรู้จะสำเร็จคุณต้องทำ ต้นตอของตัวเนื้อหาสาระที่จะเรียนให้มันดี ไม่ใช่หนักอึ้งกับเด็ก อันที่สองคุณต้องมาปรับเรื่อง admission ระบบสอบเข้า ใช่ไหมคุณก็ต้องวัดเนื้อหาครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งคุณก็ต้องดู portfolio
อาจารย์สมพงษ์ยังมองว่าหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ดีที่สุดเป็นหลักสูตรในช่วงปี สองพันห้าร้อยสาม ที่มีเนื้อหาการเรียนรู้เพียง หก กลุ่มสาระวิชา มีการกำหนดขอบเขตเนื้อหาได้ตรงกับบริบทของประเทศไทยมากที่สุด และหากประเทศไทยมีการปรับหลักสูตรได้จริง หลักสูตรใหม่ก็ควรจะส่งเสริมการปฏิรูปการศึกษาได้อย่างแท้จริง